ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานนะครับที่ทางอดีตสัตวแพทย์นั้นยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับแต่ว่าเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดป่าแห่งนี้นะครับติดตามจากคุณชนะชัยเลยครับ
หลังการได้หลักฐานที่อดีตสัตวแพทย์วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนยื่นให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักอนุรักษ์บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง รองประธานมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนปฏิเสธว่าไม่มีเสือหายตามการกล่าวอ้างของอดีตสัตวแพทย์สมชัย พร้อมกับนำข้อมูลจำนวนเสือที่วัดได้สำรวจมาเปรียบเทียบกับจำนวนเสือที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบไว้ก่อนหน้านี้
ผมเชื่อว่าไม่มีเสือไม่ได้หายนะครับเสือไม่ได้หายคือถ้าเสือหายจริงๆแล้วนะปั๊บเนี่ยมันมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับมันจะไม่ใช่อย่างนี้ถามว่าหายหายไปไหนถ้าถามผมว่าหลักฐานนะมีไหม คือถามเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าไมโครชิปไมโครชิปเขาก็เห็นอยู่คนเดียวอ่ะ ถูกไหมครับแล้วบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆเนี่ยเราเป็นข้าราชการมาเรารู้นะใช่ไหมครับอย่างที่เขาเขาบอกว่าเสือมันเสือมันออกไอ้รถมันมาจอดทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆขึ้นมามาปั๊บเนี่ยมันเป็น ถามว่าทำไมที่เราก็พยายามที่จะหาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หานะว่าแล้วก็ถามก่อนหน้าก่อนหน้าที่เขาจะนั่นโดยซ้ำว่ามันไปยังไง แล้วก็มาพูดต่อไปว่าเสือเนี่ยมันถ้าเอาไปต่างประเทศมันห้าล้านห้าล้านใครรู้บ้างอ่ะ แล้วไปที่ไหนถูกไหมครับมันต้องมีร่องรอยสิ
การนำข้อมูลเสือก่อนสำรวจจำนวนมาเปรียบเทียบระหว่างของเจ้าหน้าที่และของวัดกลับไม่ตรงกันโดยกรมอุทยานระบุว่าเสือมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัวซึ่งเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการลงทะเบียนเสือในวัดทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัวแต่เสียชีวิตไปสองตัวจึงเหลือเสือ เก้าสิบเจ็ด ตัวแต่ยังไม่มีการลงทะเบียนเพิ่ม ทางวัดได้ยืนยันว่ามีเสืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงเริ่มสำรวจจำนวนเสือที่มีอยู่ในวัดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ตัวกันเลย อันนี้กี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งหก ศูนย์สาม ศูนย์สามถึง ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แปดตัวไอ้แปดตัวนี้นะ อันนี้แปดตัวครับหนึ่งสอง อ่า
หลังการนับจำนวนอย่างละเอียดพบเสือทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัวดังนั้นเท่ากับว่าจำนวนไม่ตรงกับข้อมูลที่ทางวัดได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่าเสือมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว ขั้นตอนต่อไปคือหลังจากแยกเพศของเสือได้ทั้งหมดแล้วจะตรวจเช็คหมายเลขไมโครชิปที่ฝังเอาไว้ในแต่ละตัวเพื่อนำไปเปรียบเทียบไมโครชิปที่หมอได้ยื่นมาเป็นหลักฐาน
ตัวรุ่นลูกเนี่ยไม่มีไม่มีไมโครชิปแน่ๆเมื่อไม่มีไมโครชิปปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีการจัดระเบียบจัด ดูว่าถ้าตัวไม่มีแล้วก็ดำเนินการฝังไมโครชิปโดยต่อไปเนี้ย เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานก็คงจะต้องมีคนดำเนินการเองเพราะช่วงก่อนเนี่ยช่วงก่อนก็จะมีมีสัตวแพทย์ของทางวัดเนี่ยเขาช่วยทำ ถ้าต่อไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนนับนับจากวันนี้ เราก็คงจะต้องมาดูว่าตัวเสือเสือทุกทุกตัวที่มีอยู่เนี้ยตัวไหนมีไมโครชิปหมายเลขไหน เพื่อให้ครบทุกตัวเพื่อให้ควบคุมได้ ครับเพื่อให้เพื่อให้ถูกต้องตรงกันเพราะมันจะได้รู้ว่า มีตัวไหนบ้างที่อยู่ในนี้ เพราะเพราะของเราเนี่ยเรามีมีฐานข้อมูลเดิมอยู่ซึ่งฐานข้อมูลเดิมอยู่มันก็จะจะมีทั้งรูปภาพแล้วก็ไมโครชิปแล้วก็สามารถที่ตรวจสอบได้โดยละเอียดอีกทีหนึ่งโดยชัดเจนสามารถตอบได้ชัดเจนเลยว่าไอ้ตัวที่ถูกระบุว่าหายไปเนี่ยยังมีอยู่หรือไม่
เสือในวัดป่าหลวงตาบัวทั้งหมดคือเสือของกลางที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ฝากให้ทางวัดดูแลมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กระทั่งขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นหากพบว่ามีเสือหายไปจากวัดแห่งนี้จริงทางกรมอุทยานจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องแต่เนื่องจากยังมีกรณีความขัดแย้งภายในเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความละเอียดในการตรวจสอบอย่างเป็นกลางโดยต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการตรวจสอบ
เสือที่อยู่ในวัดป่าแห่งนี้ทุกตัวนั้นถือว่าเป็นเสือแผ่นดินนะครับซึ่งมีการบริหารจัดการโดยทางวัดซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าอาจจะเกิดความขัดแย้งกันขึ้นจากทางกลุ่มผู้บริหารของวัดดังนั้นทางเจ้าหน้าที่เองต้องทำการตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้อย่างละเอียดและก็รอบคอบเพื่อไม่ให้เอ็นเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่งนะครับส่วนในช่วงหน้านะครับเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็มารู้จักถึงความสำคัญของวัดป่าแห่งนี้นะครับสักครู่กลับมาติดตามครับ